รู้สึกหนาวๆร้อนๆครับอะไรบางชิ้นต้องเปลี่ยนปืนล้อหลังพัดลมหม้อน้ำโอริงครับโอ้เปียกก็ส่วนมากก็จะทำงานตอนเข้าสู่ทางดินนะครับจะทำงานร่วมกับสายน้ำมันนะครับที่ออกมาจากปั๊มติ๊กนะครับโอ้ตอนนี้ฝนตกครับเดี๋ยวหลบฝนก่อนครับ น้ำป่ามาเยอะเลยครับจังหวัดน่าน น่าจะท่วมบนสะพานเป็นเส้นทางในป่าครับเป็นเส้นทางที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับจะไปได้ไหมครับเนี่ย ภาพรวมนะครับมาทดสอบรถนะครับว่าจะผ่านที่ <laughs> เพื่อจะไปทริปลาวไหมนะครับลูกปืนล้อหลังที่เปลี่ยนไปก็ไม่มีอาการอะไรนะครับพัดลมทำงานปกติครับหัวจุกน้ำมันนะครับที่ต่อมาจากถังน้ำมันไม่มีรั่วแล้วก็ไม่มีซึมนะครับเมื่อวานวิ่งมา506กิโลครับรถสิได้ไปลาวไหมครับประสบการณ์ที่ขี่รถพี่ขาวมานะครับมันทำให้ผมได้เรียนรู้หลายอย่างครับรู้จักการทำงานของเครื่องยนต์รู้จักว่าต้องดูแลรถแบบโอ้โห ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จเส้นทางนี้ไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับเดี๋ยวผมรอให้รถยนต์2คันนั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เทคตัวขึ้นแบบ มั่นใจเลยครับ จอดชมวิวตรงนี้สักหน่อยหนึ่งครับมันสวยครับ เส้นทางนู้นไปบ้านห้วยโทนครับแต่นี่ไปห้วยหมีครับแปลงนี้ครับ
เขาก็คานมาแล้วแล้วเขาก็ถอยแปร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 ลงมา
แต่ว่าตรงนั้นอันตรายครับตรงนี้ครับ
มันร่วนครับมันร่วน แต่มอไซค์มันเลาะซ้ายเลาะขวาได้
เดี๋ยวจะลองไปดูครับสิขึ้นได้ไหมหลังจากที่ทำใจอยู่สักพักหนึ่งครับหวังว่าคงไม่มีรถยนต์สวนลงมาครับ โอเค ก็เอาเรื่องอยู่ครับ วิวสวยมาก สวัสดีครับ ขอจอดตรงนี้แล้วกันวิวข้างหน้าครับวิวข้างหน้า